ผมในช่วงที่3นะครับช่วงนี้นะฮะก็แน่นอนนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราก่อนนะครับผม
ครับผม โดนัทคอลลาเจนนะครับ10,000 มิลลิกรัมนะครับก็เป็นทานแล้วผิวพรรณดีดี
ใช่แล้ว ครับผม
นะครับโดนัท เนี่ยเขามีขายในวสันต์ในเพียวแต่ว่ามันแพงมากเลย
<laughs> เราต้องใช้คำอื่น
อ๋อครับครับครับ
ราคาเต็ม
ราคาเต็ม
ครับผมนะฮะคือ
แต่ว่าถ้ามาซื้อในรายการเรามันจะถูกมากกว่านั้นนะครับผม
ครับผมนะโอ้บังสปอนเซอร์ฮะ
อ๋อครับครับ
ครับผมแต่ไม่เป็นไรนะถือว่าเป็นการตกแต่งไป
อ๋อเขาฟิปไว้ครับผม ครับผมนะฮะ
ผมจะบอกว่าอย่างนี้ฮะคือถ้าคุณเนี่ยนะครับผมอยากที่จะมีผิวพรรณที่สวยเนี่ยคุณโทรไปที่ 022900999 หรือว่าที่ 1577 ก็ได้นะครับจะส่งฟรีทั่วประเทศด้วยปกติเนี่ยนะฮะกล่องละ 1,900 บาทนะครับแต่ว่าในโปรโมชั่นพิเศษเนี่ยเขาจะมีให้ 5 ชิ้นก็คือจะเป็น 2 กล่องใหญ่ 2 กล่องเล็กแล้วก็กระบอกเช็ค1กระบอกนะครับผมซึ่งนั่นหมายว่านะฮะคุณก็จะได้ในราคา 1,990 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณโทรไปนะฮะแล้วบอกว่าขอโปรโมชั่นของรายการต้องแม่นนะฮะ 022900999 หรือว่าที่ 1577 นะครับผมนะฮะมีอย.เรียบร้อยมีคอเรียบร้อยนะครับขอบคุณด้วยกับการสนับสนุนรายการของเรานะฮะอยู่ด้วยกันกับเราตั้งแต่วันแรกด้วยเช่นเดียวกันจริงๆอยู่กับเรามานานมากเลยนะฮะ
ครับผม อยู่กับเราอีกรายการหนึ่งด้วยนะฮะแต่
นะฮะอยู่กับเรามานานมากเลยทีเดียวเชียวเขาไม่เบื่อเราเหรอครับ
แล้วก็ลองมาอยู่ เขาก็เริ่มเบื่อแต่เพิ่นเขาเห็นพัฒนาการของการทำบุญของผมนะครับว่าทำแล้วทำจริงสงสารรายการมัน
ครับผม ฮะ ฮะ
ก็เลยสนับสนุนต่อไปไม่ว่าจะไปไหนลงใต้ดินก็อาจจะตามมาด้วย
ครับผมวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับผมเนี่ยติดภารกิจนะฮะ พรุ่งนี้มีติดงาน
ผมทิ้งกูวันสุดท้าย นะครับผม
<laughs> วันสุดท้ายไหนวันศุกร์วันสุดท้าย
อ๋อแล้ว
ทีนี้เนี่ยผมให้คุณเลือกนะครับผมนะฮะว่าอยากที่จะเป็นคุณเอเลี่ยน
นะฮะ
หรือว่าจะอัดเทป
อาเทปหรือเอเลี่ยน
หรือเอเลี่ยน <laughs> เลือกยากด้วยโอ้ถ้ามีสกอยร้อยล้านมานี่ทันทีเลย
คือจริงๆไม่คือพี่เอก็ดีเพราะว่าพี่เอเนี่ยจะได้ส่งท้ายแกไปด้วยในวันนั้นก็ถือว่าส่งท้ายพี่เอ
<laughs> สกอยร้อยล้านติดคิว ครับผม อ๋อ
บอกลาพี่เอ
บอกลา
บอกลาพี่เอ
ครับผมนะฮะ
นะครับก็ดี
คุณติดภารกิจไหมไม่ติดใช่ไหมพรุ่งนี้อ๋อไม่ติดนะครับผมนะฮะจัดสดก็ดีนะ
ไม่ติด คือ จัดสดดีกว่าเพราะว่าผมจะได้มีโอกาสได้พูดเรื่อง SMS เรื่องช่องทางใหม่ด้วย นะครับจะได้ย้ำกันเข้าไปแล้วก็ให้พี่เอเล่นกลเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ชีวิตแกจะไม่มี
นะฮะ ครับผม
ครับผม
นะครับคือ ผมต้องบอกอย่างนี้คือผมเนี่ยติดภารกิจมาก่อนหน้านี้ละนะครับผมนะฮะแต่ว่าพี่เอเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาก็ติดภารกิจด้วยเช่นเดียวกันแล้วพอดีผมติดคิวถ่ายละครด่วนก็เลยไม่สามารถ
ครับ ครับผมครับผม คือคุณสองคนไปเที่ยวกลางคืนแล้วตื่นไม่ไหว
ใช่ถูกต้องแล้วนะครับตีสิถุยนะครับ
นะครับผม ครับ
ผมไม่ก็เลยต้องให้ทางด้านของสกอยร้อยล้านอย่างทางด้านของน้องเจนนี่
ครับผม
นะฮะเขามาเยี่ยมเยียนกันแต่ว่าวันพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นพี่เอเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่าเขาว่างหรือไม่อย่างไรนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะวันนี้นะครับเพื่อเป็นการส่งท้ายกันนะครับผมนะฮะในส่วนของตัวเลขนะครับผมอยากจะให้เป็นพิเศษนะครับผมนะฮะไม่เป็นไรนะฮะเรามีในช่วงของต้องคำนวณนะฮะอันนี้บอกข้างหลังด้วยวันนี้ขอเป็นต้องคำนวณนะครับผมวันนี้เป็นพิเศษนะครับอ่ะเอาล่ะนะฮะไปพบกันนะครับกับในช่วงของต้องคำนวณนะฮะ
ครับผม ครับผม อืม ครับ
เห็นหน้ามัสคอตนี่แล้วก็
สงสารมัน
สงสารนะครับผม
เมื่อกี้นะฮะ
ถือป้ายไหม
ไม่ใช่ผมต้องลบตัวเลขนิดหน่อยใช่แต่ว่าเดี๋ยวขอลบตัวเลขนิดนึงเพราะว่ายอดบุญมันเพิ่ม
ให้มันถือป้าย ไม่ให้ ครับผมอ๋อมียอดเพิ่มมียอดเพิ่มนะครับผมมียอดเพิ่มนะครับ
ยอดบุญเพิ่ม นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวหนึ่ง เป็น5
อ๋อ เดี๋ยวตัวเดิมตัวอะไรอ่ะ
3
3
เปลี่ยนเป็น5โอ้ตายแล้วเด่นกับเขาเลย
โอ๊ยตายแล้วครับผม
ครับ ตัวเดียวโดดๆอ่ะเดี๋ยวให้น้องเขาเชิญป้ายเข้ามาจิ้ม
เดี๋ยว อ่ะเชิญน้องเชิญป้าย
เดี๋ยวเราจะเอา
ชื่อมันชื่ออะไรนะ
น้องชื่ออะไรวะ
ชื่ออะไรนะ
หยก
หยกหยกอ่ะเชิญ
เดี๋ยวจะให้อาหยกมาจิ้ม
ครับผม
นะฮะนี่เรา
อ่ะเชิญหยกฮะเชิญหยกฮะเชิญนะเชิญนะไม่อะไรไม่ต้องใช้เสียงหรอกหยกใช้หน้าสวยๆพอ
แต่อย่าดูหุ่นมันนะ
อ่ะถือไว้ถือไว้ถือไว้นะครับผมอ่ะถือไว้นะฮะตามนี้
หยกถือไว้ นะฮะนี่น้องหยกนะครับ
โอเค
จะได้มีโอกาสออกรายการเราเป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่ามาสคอต
ถือไว้ระวังระวัง สูงสูงดิสูงดิโอ้ตบเลยครับ
ตัวก่อนนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ดังเลยนะฮะดังทั่วหมู่บ้าน
นี่ดูอ่ะสูงสูงไว้โอเค reflect เห็นไหมเนี่ย reflect นี่ให้มันได้อารมณ์เอ้ยไม่ให้
ยกขึ้นมานั่งเถอะสงสารตัวมันเล็กไป
นี่ตามนี้ เฮ้ยตัวเล็กให้มันตัวเล็กๆอย่างนี้แหละ
นะ
โอเคนะ โอเคเห็นจางๆก็ไม่เป็นไรอ่ะนิ่งไว้
หยกชอบตัวไหนในนี้จิ้มมาตัวหนึ่ง
อ่ะพี่ถือให้
เลขอะไรก็ได้ใช่ป่ะพี่
จิ้มเลยจิ้มเลยจิ้ม
มองไม่เห็นอะ
จิ้ม เอามาพี่ถือให้
หน้าหยกตอนมันจิ้มเนี่ยนะ ให้หยกวงเดียวว่ะ
ว
มาหนูวงให้
ง
ถ้าไม่ถูกอย่ามาว่าหนูนะ
เฮ้ย
หยกเลือกอายุหลวงพ่อคูณไว้คุณรู้
เอ้ย
แม่สั่งมา
อ่ะนิ่งไว้ นิ่งไว้นะครับผม
หยกชอบ92
ไอตัวเนี้ยฮาสุดแล้วมันขอตัวเนี้ยฮาสุดแล้วครับผม
ทำไมชอบ92เดี๋ยวเอา
ไม่อะไรไม่อะไรได้ยินอยู่พูดดังๆหน่อย
ไม่รู้ไม่รู้
ครับผม
เลขมันสวยดี
เลขมันสวยดีครับผมนะ
เลขมันสวย นะ
ปกติเล่นไหม
เล่น
โอ้โหตายแล้ว
ปกติถูกบ้างไหม
ครับผม
ไม่เคยถูกเลย
เฮ้ยผมมีลางสังหรณ์ว่ะ
นี่ อาจจะเป็นครั้งแรกที่หยกถูก
อยู่ห้องหรืออยู่บ้าน
อยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้าน
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ ครับผม
เอาบ้านเลขที่
บ้านเลขที่
206
อ๋อ
206ก็902ได้ 206ก็วิ่งเป็น602ก็ได้6แล้วก็605เดี๋ยวนะ
902 เติมไปไหนดิเติมไปไหนดิ
เติม นี่ของหยกนะ
ผมจะบอกว่าปกติแล้วเวลาเรามีมัสคอตเข้ามาในสัปดาห์แรกเนี่ยนะฮะมักจะมีทีเด็ดนะฮะ206
บ้านเลขที่เดียวกับพี่เลยว่ะ
209เนี่ย
609เนี่ย
60เอ้ยไม่ใช่ดิ
โอ้ยนี่609เลยนะนี่มันเริ่มออกเสียงเว้ยครับผมครับครับโอ้ดีดี
อ่ะ
ลดไปหน่อยลดไปเลขหนึ่ง
ลดไปเร่ง
ลดไปเลขหนึ่งอ่ะถือไว้นะครับ
มันออกเสียงด้วยเว้ย
นะฮะอ่ะดูกล้องเดี๋ยวคุณตบเลยครับ
ปากมันบอกว่าไม่ดูกล้องนี้ดูกล้องนี้
เห็นกล้องไหมเห็นกล้องนี้กล้องนี้
กล้องนี้ตรงนี้ตรงนี้
กล้องนี้หันกล้องนี้ นะครับทีนี้เนี่ยนะครับบางคนบอกว่าอุ้ยเลขเยอะจังเลยนะครับคุณลองสังเกตดูนะครับเลขที่เราเพิ่งอัปเดตใหม่วันนี้ก็คือเป็นสีน้ำเงินนะครับนะฮะตามนี้นะครับ
เดี๋ยวก้มนี้จะได้ไม่ reflect ปึ๊บเอาฟีดไว้ฟีดไว้
โอเค นะฮะ ฟีดไว้มันไม่เห็นหน้าด้วยนะผมกลัวทางบ้านมันว่า
กลัวแม่มันด่าเนี่ยแหละเนี่ยว่า
<laughs> ครับผม นะฮะอัตราความมั่นใจของหมอต้อง
เดี๋ยวดูจากไพ่นะครับ เดี๋ยวอ่ะโยกลงแล้วเอาลงเอาป้ายลง
ครับผม
จับไพ่มาหนึ่งใบ
ครับ
เราจะดูว่ากราฟดวงเขาเป็นยังไง คุณพระ
เฮ้ยไพ่ดีนะ
กราฟดวงได้9ถ้วย
เฮ้ยไพ่ดีนะไพ่ดีนะ
หยกบอกว่า9ถ้วยนี่อัตราความมั่นใจนี่9เต็ม10
ไพ่ดีนะไพ่ดีนะ
ถ้าถูกเดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยงพิซซ่า
<laughs> ครับผมคราวที่แล้วคุณ
มัสคอตอีกตัวหนึ่ง
มาสคอตอิ๋วกาฟงเอ้ยไม่ใช่ดีกว่า
ไม่ใช่ไอตัวนี้ชื่ออะไรไอตัวนี้ท็อป
คุณ คราวที่แล้ว
ให้บอลเข้า
ให้บอลเข้า
เกาหลีผมว่าตายแต่
คราวนี้ตัวเลข
ตัวเลข
มาสคอตคนก่อนคุณสถาปนา
อิ๋ว เข้า
เข้า
อิ๋วกับฟงกับแมวกาฟิลตายแต่อาจจะ
ตาย คนนี้อาจจะเข้า นะครับผมนะอ่ะฝากไว้ดีอ้อมจิตอ้อมใจนะฮะอ่ะเชิญหมดประโยชน์ละนะครับเชิญ
ครับผม เอาป้ายเอาปากกาไปด้วยเอานี้ไปด้วยอ่ะ
เอาปากกาไปด้วยนะครับ
หมดประโยชน์หมดประโยชน์
อย่าไปลบนะเขาตามล่าทั้งประเทศเลยนะลบเลขอ่ะ <laughs> เอาล่ะ คนที่บอกว่าเห็นเลขเมื่อกี้แล้วรู้สึกว่ามันเยอะมาก
ครับ
ผมย้ำนะฮะคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะจังเลยแล้วก็ ไม่รู้จะตัดยังไงเพราะว่าคือจริงๆแล้วคนที่เป็นแฟนประจำต้องจะรู้วิธีในการที่จะคัดกรอง
ครับผม
อยู่แล้วนะฮะนะครับเขามี
เขามีบ้านเขามีเครื่องกรองเขามีเครื่องกรอง
เครื่องกรองอยู่แล้วนะครับ
เขาโทรไปสั่งเครื่องกรองที่หมายเลขที่จะให้ไว้ 023659823 พอโทรปุ๊บเอาเครื่องกรองมาหน่อยนะ 023659823กรองเรียบร้อย
นะฮะ ครับ นะฮะ นะครับ 023659823 เป็นบริการเลขลุ้นรวยผมย้ำนะฮะว่าเปรียบเสมือนเครื่องกรองให้กับคุณนะครับผมสำหรับคนที่อยากที่จะ
ครับ ครับผม
ให้เขาเรียกอะไรเพิ่มโอกาสในการที่จะมีผลประกอบการที่ดี
แต่ถ้าเราลงมาอยู่ใต้ดินเราจะใช้ว่าตัวตัดเลขก็เราจะใช้คำตรง
<laughs> เราใช้คำอื่นดีกว่า
ครับผม
นะครับผมนะณเวลานี้นะครับ023659823นะครับผมกับบริการเลขลุ้นรวยนะครับอ่ะก็สามารถที่จะสมัครไปได้นะครับผมนะรายละเอียดเขาจะบอกข้างในอยู่แล้วนะครับ023659823นะครับ
ครับ มันแอบถ่ายรูปไว้มันทำ
ถ่ายป่ะเมื่อกี้ถ่ายป่ะ
มันถ่ายอยู่นี่ไงเดี๋ยวส่งให้พี่ทางไลน์ด้วย
อะไรนะอ๋อถ่าย
มันอย่างนี้เลย
อ๋อ งุ้งงิ้ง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 
โอ้โหกูว่ามันต้องมีทีเด็ดแน่เลยไหม
นะไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าเดี๋ยว เนื้อรายการในวันนี้เดี๋ยวคุณไปแคปชั่นเอาได้
ครับ
นะครับผมนะเพราะเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายผ่านทางหน้าจอไว้ให้นะครับผมนะฮะอ่ะเอาตามนี้นะครับเดี๋ยวเบรกก่อนนะฮะโอ้
อืม ครับครับครับผม ครับ
ใช้เวลาไปเยอะพอสมควร
ไม่เป็นไรครับ
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมานะฮะดูดวงกันแบบเต็มๆต่อนะครับช่วงหน้ากลับมานะครับกับต้องแม่นครับ
ช่วงนี้ เดี๋ยว